สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย วันนี้แมวบังจะพาเพื่อนๆไปรับชม การแข่งขันบาสที่ฮาสุดในประวัติศาสตร์โลก กับ Space Jam ทะลุมิติมหัศจรรย์ เรื่องราวของไมเคิลจอร์แดนนักบาสผู้เป็นตำนานกับเหล่าเพื่อนลูนี่ตูนของเขา เรื่องราวจะสนุกสุดฮาขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ เหตุการณ์เริ่มต้นในยามค่ำคืน ขณะที่หนูน้อยไมเคิลจอร์แดนกำลังฝึกเล่นบาสเกตบอลอยู่ ไมเคิลมีพรสวรรค์ในการเล่นบาสบวกกับความมุ่งมั่นและขยันซ้อม นั่นจึงทำให้ไมเคิลจอร์แดนประสบความสำเร็จในวงการนักบาสมืออาชีพ เรียกได้ว่าเขานั้นอยู่จุดสูงสุดของวงการบาสเลยก็ว่าได้ แต่แล้วไมเคิลก็ประกาศต่อสื่อมวลชนว่าเขาจะเลิกอาชีพนักบาส เขาอยากให้ทุกคนจดจำเขาในภาพลักษณ์นักบาสที่เป็นตำนาน โดยหลังจากนี้ไมเคิลตั้งใจจะหันไปเป็นนักเบสบอลอาชีพแทน ในเวลาเดียวกันห่างออกไปไกลแสนไกล ณ ดาวที่เป็นสวนสนุกของบารอน โดยตอนนี้สวนสนุกของบารอนนั้นแทบจะไม่มีลูกค้าเลย เพราะด้วยเครื่องเล่นที่เก่าและซ้ำซากจำเจ นั่นจึงทำให้บารอนวางแผนที่จะลักพาตัวเหล่าลูนิตูนที่อาศัยอยู่ที่ดาวโลก เพื่อมาเป็นทาสและสร้างความบันเทิงให้กับลูกค้าที่มาเที่ยวสวนสนุกของเขา เขาจึงสั่งให้ห้าสมุนจิ๋วสุดแสบมาที่ดาวโลก เมื่อมาถึงเหล่าห้าสมุนจิ๋วของบารอนก็ได้ประกาศว่าจะจับตัวเหล่าลูนิตูนทั้งหมด แต่ด้วยความฉลาดและตีมึนเก่งของบัสบันนี่เจ้ากระต่ายขวัญใจมหาชน ก็ได้ยื่นข้อเสนอกับเหล่าห้าสมุนจิ๋วของบารอน ว่าถ้าเหล่าห้าสมุนจิ๋วสามารถเอาชนะเหล่าลูนิตูนในการแข่งขันบาสเกตบอลได้ เหล่าลูนิตูนจะยอมถูกจับไปสร้างความบันเทิงให้แก่สวนสนุกของบารอนนั่นเองนั่นจึงทำให้เหล่าห้าสมุนจิ๋วของบารอนเดินทางมายังสนามบาส และก็ได้ทำการขโมยพรสวรรค์และฝีมือในการเล่นบาสของเหล่านักบาส เอ็น บี เอ ที่เป็นนักบาสมืออาชีพ ซึ่งเหล่านักบาสที่โดนห้าสมุนจิ๋วขโมยพรสวรรค์ไป ก็กลายเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีเทคนิคการเล่นบาสหลงเหลืออยู่เลยแม้แต่น้อย เมื่อเหล่าห้าสมุนจิ๋วได้รับพรสวรรค์ของเหล่านักบาส เอ็น บี เอ นั่นก็ทำให้พวกเขากลายเป็นปีศาจที่มีร่างกายสูงใหญ่ที่มาพร้อมพรสวรรค์และฝีมือการเล่นบาสของเหล่านักบาส เอ็น บี เอ ด้วย นั่นจึงทำให้บัตบันนี่ต้องหาคนที่มีฝีมือในการเล่นบาสมาร่วมทีมลูนี่ตูนของพวกเขา ในขณะเดียวกันไมเคิลจอร์แดนก็กำลังพักผ่อนโดยการเล่นกอล์ฟกับเพื่อนๆ ซึ่งบิลที่เป็นเพื่อนของไมเคิลก็ได้ถามไมเคิลว่าอย่างเขาพอจะเป็นนักบาสมืออาชีพได้ไหม โดยไมเคิลก็ได้ตอบบิลไปว่าบาสเป็นกีฬาที่รุนแรง อาจมีการกระทบกระทั่งกันทางร่างกาย และดูว่าบิลจะไม่เหมาะที่จะเล่นบาส และในขณะที่ไมเคิลกำลังหย่อนมือไปเก็บลูกกอล์ฟ เขาก็โดนบางอย่างดึงเข้าไปในหลุม และไมเคิลจอร์แดนก็หลุดเข้าไปในโลกของเหล่าลูนี่ตูน เมื่อเหล่าลูนี่ตูนเห็นไมเคิลจอร์แดนก็ตื่นเต้นและดีใจกันเป็นอย่างมาก โดยบัสบันนี่ก็ได้เล่าถึงเหตุผลที่เขาต้องพาไมเคิลจอร์แดนมาที่ลูนี่ตูน ก็เพื่อจะให้ไมเคิลร่วมทีมบาสกับเหล่าลูนี่ตูนเพื่อแข่งกับทีมบาสของเหล่าห้าสมุนจิ๋วที่ตอนนี้พวกมันกลายเป็นปีศาจตัวสูงใหญ่ไปแล้ว โดยบัสบันนี่ก็ได้บอกกับไมเคิลว่าหากเหล่าลูนี่ตูนแพ้การแข่งขันบาสครั้งนี้ก็จะต้องถูกจับไปเป็นทาสแสดงตลกในสวนสนุกของบารอน โดยเหล่าห้าสมุนจิ๋วก็ได้พูดดูถูกและรังแกไมเคิลนั่นก็ทำให้ทวิตตี้พยายามที่จะปกป้องไมเคิลแต่ก็โดนเหล่าห้าสมุนจิ๋วเล่นงานและด้วยเหตุนี้ไมเคิลจอร์แดนจึงตกลงที่จะร่วมทีมบาสเกตบอลกับเหล่าลูนี่ตูนเพื่อแข่งขันกับทีมห้าสมุนจิ๋วนั่นเองในขณะเดียวกันเหล่านักบาสที่โดนพวกห้าสมุนจิ๋วขโมยพรสวรรค์ในการเล่นบาสของพวกเขาไปก็พยายามทุกวิถีทางที่จะนำพรสวรรค์ของพวกเขากลับคืนมาแต่ก็ไม่มีวี่แววว่าพวกเขาจะสามารถกลับมาเล่นบาสได้เลยในขณะเดียวกันสแตนเพื่อนของไมเคิลที่เขาเห็นไมเคิลถูกดูดเข้าไปในหลุมกอล์ฟต่อหน้าต่อตาก็พยายามขุดหลุมกอล์ฟหลุมนั้นโดยหวังว่าเขาจะขุดไปเจอไมเคิลนั่นเอง ต่อมาในขณะที่ทีมลูเนตูนกำลังฝึกเล่นบาสซึ่งดูแล้วมันเหมือนเป็นการวิ่งไล่จับที่โกลาหลมากกว่าจะเป็นการฝึกเล่นบาสได้โดยตายสาวลอร่าดูจะเป็นคนเดียวที่พอจะมีฝีมือพึ่งพาได้ ต่อมาไมเคิลก็ได้ขอให้บัสบันนี่และแดฟฟี่ดักไปยังบ้านของเขาเพื่อไปเอาชุดกีฬาและรองเท้าบาสของเขาด้วยโดยจากการพยายามขุดหลุมกอล์ฟในที่สุดสแตนก็มายังโลกของลูนี่ตูนได้สำเร็จสแตนพยายามพูดให้ไมเคิลกลับไปกับเขาเพราะไมเคิลมีนัดที่จะต้องไปแข่งตีเบสบอลเร็วๆนี้แต่ไมเคิลก็บอกกับสแตนว่าเขาต้องอยู่เพื่อช่วยทีมลูนี่ตูนแข่งบาสเกตบอลก่อนนั่นเอง และในที่สุดการแข่งขันบาสเกตบอลระหว่างทีมลูนี่ตูนที่นำทีมโดยไมเคิลจอร์แดนปะทะกับทีมเหล่าห้าสมุนจิ๋วของบารอนก็มาถึงโดยการแข่งขันนั้นดำเนินไปอย่างเข้มข้นทางด้านเหล่าห้าสมุนจิ๋วที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ของเหล่านักบาส เอ็น บี เอ ก็ทำคะแนนนำทีมลูนี่ตูนของไมเคิลจอร์แดนไปอย่างมากมีเพียงไมเคิลและตายสาวลอล่าที่พอจะสามารถทำแต้มโต้กลับได้แต่ทางด้านห้าสมุนจิ๋วที่ฝีมือร้ายกาจมากก็ทำแต้มทิ้งห่างทีมลูนี่ตูนไปเยอะมากนั่นก็ทำให้การแข่งขันครึ่งแรกจบลงโดยการที่ทีมลูนี่ตูนเป็นฝ่ายแพ้ในระหว่างที่ทั้งสองทีมกำลังพักสแตนก็ได้เข้าไปหลบในล็อกเกอร์ห้องพักนักกีฬาของทีมห้าสมุนจิ๋วนั่นก็ทำให้เขาล่วงรู้ว่าห้าสมุนจิ๋วได้ทำการขโมยพรสวรรค์การเล่นบาสของเหล่านักบาส เอ็น บี เอ เป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาเล่นบาสได้เก่งแบบนี้สแตนที่โดนห้าสมุนจิ๋วเล่นงานมาก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เขาได้ยินมาให้ไมเคิลรู้แต่ไมเคิลก็ไม่ได้ถอดใจเขาพยายามพูดปลุกใจเหล่าลูนี่ตูนและด้วยความหัวใสของบัสบันนี่เขาก็ได้ทำการกรอกน้ำธรรมดาธรรมดาใส่ขวดและก็บอกเหล่าลูนี่ตูนว่ามันคือยาวิเศษที่ดื่มเข้าไปแล้วจะสามารถเล่นบาสได้เก่งเหมือนไมเคิลจอร์แดนทั้งๆที่มันเป็นแค่น้ำธรรมดาแต่นั่นก็ทำให้เหล่าลูนี่ตูนคิดว่าพวกเขาได้ดื่มยาวิเศษเข้าไป แล้วนั่นก็ทำให้เหล่าลูนี่ตูนมั่นใจในฝีมือของตนและเล่นบาสได้เก่งขึ้นอย่างมากและนั่นก็ทำให้ทีมลูนี่ตูนทำคะแนนไล่ตามทีมห้าสมุนจิ๋วมาอย่างต่อเนื่องนั่นก็ทำให้บารอนต้องขอเวลานอกโดยบารอนก็ได้โวยวายเหล่าห้าสมุนจิ๋วว่าทำไมถึงไม่ยอมขโมยพรสวรรค์ของไมเคิลจอร์แดนมาด้วยและไมเคิลก็ได้ยื่นข้อเสนอกับบารอนว่าถ้าหากทีมลูนี่ตูนชนะบารอนจะต้องคืนพรสวรรค์ที่ขโมยมาให้เหล่านักบาส เอ็น บี เอ แต่ถ้าหากทีมบารอนชนะไมเคิลจอร์แดนจะยอมไปเป็นเครื่องเล่นสร้างความบันเทิงที่สวนสนุกของบารอนแทนการแข่งขันดำเนินไปอย่างเข้มข้นโดยทีมของเหล่าห้าสมุนจิ๋วก็งัดทุกวิธีที่สามารถจะโกงได้นั่นก็ทำให้สมาชิกทีมลูนี่ตูนบาดเจ็บจนไม่สามารถที่จะแข่งต่อได้ไมเคิลจึงไม่มีทางเลือกเขาจึงให้สแตนที่เป็นตัวสำรองที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวลงสนามแต่ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเมื่อสแตนนั้นสามารถทำแต้มให้กับทีมลูนี่ตูนได้แต่ก็ต้องแลกมาด้วยเขานั้นโดนห้าสมุนจิ๋วทับจนแบนเละแต่โดยความช่วยเหลือของหน่วยพยาบาลก็สามารถทำให้สแตนกลับคืนร่างเดิมได้ ไมเคิลจอร์แดนที่เห็นดังนั้นก็ได้ถามบัสบันนี่ว่าทำไมร่างกายของสแตนถึงสามารถยืดหยุ่นและหดขยายได้เหมือนตัวการ์ตูนโดยบัสบันนี่ก็ได้บอกกับไมเคิลว่าที่โลกลูนี่ตูนนี้ใครๆก็สามารถยืดหดขยายได้เหมือนตัวการ์ตูนกันทั้งนั้น โดยการที่สแตนบาดเจ็บจนไม่สามารถเล่นต่อไปได้นั่นจึงทำให้ทีมลูนี่ตูนขาดผู้เล่นและทันใดนั้นเองบิลเพื่อนที่เล่นกอล์ฟด้วยกันกับไมเคิลก็ปรากฏตัวและพร้อมที่จะลงสนามแข่งให้ทีมลูนี่ตูนทันทีโดยตอนนี้เวลาในการแข่งขันนั้นเหลือเพียงแค่สิบวิโดยคะแนนของทั้งสองทีมในตอนนี้ห่างกันแค่หนึ่งแต้มคือถ้าทีมลูนี่ตูนสามารถทำแต้มได้จะเป็นฝ่ายชนะทันทีเป็นการแข่งขันที่เหลือเวลาแค่สิบวิและจากที่ไมเคิลจอร์แดนรู้ว่าในโลกลูนี่ตูนนี้มนุษย์ก็สามารถยืดหยุ่นร่างกายเหมือนเหล่าตัวการ์ตูนได้นั่นก็ทำให้ไมเคิลกระโดดได้ไกลและยืดแขนได้ยาวมากและสามารถทำคะแนนแต้มสุดท้ายได้สำเร็จและนั่นก็ทำให้ทีมลูนี่ตูนเป็นฝ่ายชนะทันที โดยไมเคิลก็บอกกับเหล่าห้าสมุนจิ๋วว่าตอนนี้พวกเขานั้นตัวใหญ่ไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวเจ้าบารอนอีกนั่นก็ทำให้เหล่าห้าสมุนจิ๋วจับบารอนยัดใส่ยานอวกาศและส่งกลับไปยังสวนสนุกบารอนทันที โดยเหล่าห้าสมุนจิ๋วก็ได้ขอใช้ชีวิตอยู่ที่โลกลูนี่ตูนนี้และก็ได้ทำการคืนพรสวรรค์ของเหล่านักบาส เอ็น บี เอ ที่ขโมยมาให้ไมเคิลจอร์แดนด้วยโดยไมเคิลก็ได้กลับมาทันการแข่งขันเบสบอลของเขาและก็ได้ทำการคืนพรสวรรค์ให้กับเหล่านักบาส เอ็น บี เอ ด้วย ก็จบกันไปแล้วครับกับ Space Jam ทะลุมิติมหัศจรรย์เรียกได้ว่าเป็นหนังอีกเรื่องที่โลดแล่นอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะมีภาคสองมาให้พวกเราได้ชมกันเร็วๆนี้ด้วยเพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับและเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย